สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะฮะจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิว รถครอบครัว รถอเนกประสงค์ รถเจ็ดที่นั่ง นะครับของ Ford นะครับ ก็หลายคนก็เรียกคนละแบบนะครับ แต่แน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้ของ Ford คือมีแค่ Everest Everest นะครับของ Ford มีจำหน่ายทั้งขับสองและขับสี่ผมแยกนะ ถ้าเป็นขับสองเนี่ยมีตัว เทน มีตัว Sport Sport นี่สามารถเพิ่มแพ็กเกจได้ก็คือตัวช่วยการขับขี่นะครับ แล้วก็ท็อปสุดของขับสองก็จะเป็นไทเทเนียมนะครับ ก็จะมีเท่ากับมีสี่รุ่น อ่ะแต่ถ้าเกิดวันนี้ถ่ายมันต้องมีมีพิเศษกว่านั้นอีกนะ มันก็จะต้องมีเป็น Sport Package Special Edition นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็เป็นตัวที่ Official ของ Ford เลยก็คือมีการ wrap หลังคากับใส่ล้อมา แล้วก็ติดอะคริลิกที่ฝากระโปรงมาเนาะ อ่ะก็ กำลังจะออกจัดจำหน่ายในเดือน เดือนสามเดือนสี่นี้นะครับ มาในตัวขับสี่ก็จะเริ่มต้นที่ตัวไทเทเนียม นะครับ ตัว Wildtrak แล้วก็ตัวแพลตินัมซึ่งเป็นตัวท็อปของเรานะครับ ก็ แตกต่างกันที่ ภายนอกนะครับ แล้วก็เรื่องของออปชันแต่ด้วยโครงด้วย body ทุกอย่างเหมือนกัน นะครับ แล้ววันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิว วันนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของตัวขับสอง นะครับ วันนี้ก็จะมาในตัว สปอร์ตแพ็กเกจนะฮะ แต่ว่าวันนี้ มาในการตกแต่งนะครับ ที่มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าอะไร วันนี้มาในสีเทานะครับ ซึ่งจะเป็นสีเทาแลมโบ นะครับ สีเทาแลมโบก็คือเดิมเนี่ยเอเวอเรสต์มันจะไม่มีเนาะมันจะมีแต่เทาดำใช่ไหมครับ วันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบเอเวอเรสต์แต่งที่เป็นสีเทาแลมโบนะครับ เราก็เอาไป wrap เลยนะครับ วันนี้มาใน two-tone เลยนะเทาดำนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมแนวการตกแต่ง แนวการตกแต่งแบบนี้แต่งได้กับเอเวอเรสต์ทุกรุ่น หรือใครบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ชอบแนวนี้แต่อยากได้กระบะก็ทำได้นะครับ ก็ชอบแบบไหนก็สามารถพูดคุยกันได้ นะฮะ อ่ะก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่เลยนะฮะอันนี้เพิ่ง เพิ่ง wrap กลับมาเลยนะนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยครับ ก็รถที่เรามารีวิวเนี่ยนะครับจะเป็น Everest นะครับ New Ford Everest Sport Package นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับ Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เกียร์ออโต้ Ford สามารถเล่น manual หรือ semi auto ได้นะครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยเดิมๆเป็นเทา นะครับ เป็นเทาดำเอ่อ อ่ะบางท่านอาจจะนึกไม่ออกเดี๋ยวพาไปดูก่อน นะครับ เดิมๆเป็นนี้ นี่ สีเดิมๆนะครับเห็นไหมเป็นเทาดำ นะครับแล้วคันนี้ก็ทำการแรปสีนะครับให้เป็นสีเทาถามว่า อย่างนี้ดียังไงนะครับไม่ต้องไปแจ้ง เพราะว่ามันเป็นสีเทาเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราซื้อรถสีดำแล้วแรปสีเทาต้องแจ้งนะไม่แจ้งผิดกฎหมายนะครับผิดผิดเลยนะนะฮะต้องแจ้งนะครับ บางคนเป็นแรปเหลืองแรปเขียวแรปส้มแรปอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถ้ามันไม่ตรงกับสีในเล่มต้องไปแจ้งนะครับเนาะเราแต่งสวยได้เราก็ต้องเอาให้มันถูกกฎหมายด้วยนะครับอ่ะอย่างคันนี้จบที่การไม่ต้องแจ้งเพราะอะไร เบสรถเป็นสีเทานะครับแล้วก็แรปเป็นสีเทาเนาะก็ ไม่ต้องแจ้ง นะครับ อันนี้คือการแรปนะครับรอบคัน ท่านใดต้องการแรปแบบเป็นเทาทั้งหมดเลยก็ได้จะแรปเทาดำแบบนี้ก็ได้นะครับแล้ววันนี้แรปด้วยใส่ชุดแต่งด้วยนะครับมาเดี๋ยวพาไปชม เอาพาไปดูชมงานแรปของเราก่อนเนาะ ก็ไม่ต้องตรวจอะไรมากครับเนี่ยตรวจไปพร้อมกันเลย นี่ ครับ นี่คือการแรปสีนะส่วนใหญ่นะครับต้องบอกก่อนนะเราไม่ทำสีนะครับเราไม่ทำสีเนาะ นะครับเราจะเป็นการแรปอยู่แล้ว นอกจากได้สวยมันก็ปกป้องสีด้วยนะครับอายุการใช้งานก็ สามถึงห้า ปีขึ้นอยู่กับแต่ละท่านดูแลรักษา นะครับ นี่ มาดูที่ตัวชุดแต่งครับวันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor นะครับใส่ชุดแต่ง Victor กระจังหน้าเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่เป็นกระจังหน้าของ Victor นะกระจังหน้า Victor จะมี วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะครับกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นของ King Series หรือบางคนเรียก Landon นะครับอ่ะก็ เป็นกระจังหน้าที่ได้รับความนิยมนะครับที่เอามาใส่ในชุดแต่ง Victor เหมือนกัน Victor เนี่ยเราสามารถเลือกได้ นะครับใส่ชุดแต่ง Victor กระจังหน้า King Series ใส่ชุดแต่ง King Series กระจังหน้า Victor ก็ได้มันไม่เกี่ยวกันหรือจะใส่กระจังหน้าเดิมก็ได้นะครับใส่กระจังหน้าเนี่ยอย่างสมมติเนี่ย Victor วี หนึ่ง เห็นไหมผมซูมให้นะ นี่ Victor ตัวนั้นเป็น วี หนึ่ง ใส่กับกระจังหน้าเดิมก็จะเป็นแบบนั้นนะครับอ่ะเนี่ย แต่อย่างนี้อ่ะถ้าเกิดเป็น วี สอง นะครับใส่กับกระจังหน้า King Series ก็เป็นแบบนี้เราเลือกได้นะครับรถเราเราเลือกได้เนาะอะไรที่ชอบแบบไหนแจ้งก่อนนะครับก๊อฟทำให้ได้ก๊อฟทำให้หมดนะยกเว้นทำให้ไม่ได้จริงๆนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เราทำให้ได้นะครับกระจังหน้า King Series ความโดดเด่นของเขาก็คือเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับเราก็มีคำว่า Ford นะมีคำว่า Ford เลยนะนะครับ น้ำเงินแดงเนี่ยคือสติกเกอร์นะครับเราติดไปก่อนแล้วอนาคตเราจะถอดก็ได้นะครับหรือเราจะไม่ติดเลยตั้งแต่แรกก็ได้นะครับจะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดก็ได้หรือจะอะไรยังไงก็สามารถแจ้งได้นะครับ ตัวนี้จะมีไฟที่บนกระจังนะครับสามจุด ก็เลือกได้จะต่อไม่ต่อจะต่อเอาขาวเอาส้มนะฮะก็ชอบแบบไหนแจ้งได้เลย ไฟที่มุมกระจังนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดหลักๆเลยถ้าเป็นของแบรนด์เขาก็จะมีสามแบบเนาะ มีแบบที่เป็นขีดมีแบบที่เป็นตัว C มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเราสามารถเลือกได้นะครับเลือกได้เนาะแต่ละแบรนด์เขาก็จะมี เอกลักษณ์ของเขานะครับ อ่ะ ตัวรถรุ่น Everest Sport เนี่ยที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะนะครับผมไล่จากข้างบนนะที่ปัดน้ำฝนออโต้ ไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับด้วยคันนี้มีแพ็กเกจก็จะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับหรือตัว Auto High Beam นั่นเอง ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงานมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับหมุนล้อไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดนะครับนี่แล้วก็แรปอย่างนี้เลย นะครับ สวยๆนะครับเลือกการตัดของสีหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เรานะครับเราชอบแบบไหนก็ แจ้งได้ นะครับ อ่ะมาดูที่ตัวรถครับห่วงลากคู่หน้ามาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วสำหรับ Ford Everest นะครับ ตัวมีแพ็กเกจได้อะไรเพิ่มกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับของเราตรวจจับยันคนมีระบบรักษาเลนนะครับตั้งสั่นเตือนหรือตั้งให้ดึงกลับกลับเข้าเลนได้นะครับอ่ะมีควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างหรือ Adaptive Cruise Control ของเราเป็นแบบ Stop and Go เราหยุดยันศูนย์นะ นะครับหยุดยันศูนย์นะครับถ้าเป็นตัว Standard มันจะมีแค่ Cruise Control อย่างเดียวนะครับระบบเตือนการหลับในก็มีนะครับในตัวนี้นะ ฮะ ด้านข้างครับคิ้วล้อนะครับก็จะแนบจะโป่งก็ได้ขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับอันนี้มันอาจจะมีรอยที่เป็นแบบรอยผ้าเช็ดรอยมันๆนะเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ารถมันยังไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้ล้างนะครับตอนติดมา เห็นไหม แต่งานเนียนผมบอกเลย รถคันนี้นะครับระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า ล้อเดิมอันนี้คือล้อเดิมขนาดยี่สิบนิ้วนะครับล้อเดิมขนาดยี่สิบนิ้ว ก็ สีดำนะครับเนี่ยบางคนชอบใส่ล้อเดิมก็ใส่อย่างนี้นะครับบางคนจะชอบใส่ล้อแต่งก็เปลี่ยนได้นะครับจับคู่กับยาง Wrangler นะครับ ตัวนี้เป็นของ Goodyear เป็นยาง เอช ที ก็คือพวกนี้มันดอกมันจะโกนๆหน่อยเหมาะกับวิ่งบนถนนดำรีดน้ำดีเงียบประหยัดน้ำมันนะครับบางคนอาจจะใส่แม็กเดิมเปลี่ยนยางหรือจะอะไรยังไงก็แจ้งได้นะครับพูดคุยกันได้บางคนอาจดู ขับรถเก๋งมาตลอดใช่ปะไม่เคยขับกระบะไม่เคยขับรถที่เป็น เอส ยู วี อย่างนี้ นะครับเฮ้ยคันนี้เท่เราใส่ไปโดยที่เราไม่รู้แล้วตอนเราไปขับไม่ได้เนี่ยคนเสียเงินเนี่ยคือทุกคนเลยนะไม่เกี่ยวกับผมเลยนะผมไม่ได้ไปเสียเงินด้วยนะนะครับอย่างนั้นถ้าเกิดว่าบางทีเราไม่รู้อะไรเราสอบถามพูดคุยกันแชร์กันนะครับ ผมแนะนำในแบบ ที่ผมแนะนำส่วนพี่จะติดไม่ติดนั่นคือเรื่องของพี่คือเงินของพี่พี่จะเชื่อผมก็ได้หรือพี่จะเอาเน้นสวยก็ได้นะครับแต่ตอนผมขายนอกจากความสวย ผมต้องเอาให้มันใช้งานได้ด้วยไม่ใช่ลูกค้าซื้อไปก๊อปเดือนหนึ่งที่ขับไม่ได้มาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางก็เปลืองเงินที่นะครับเราพูดคุยกัน แต่ท้ายที่สุดการตัดสินใจคือลูกค้านะครับเพราะลูกค้าคือเจ้าของเงินนะ อ่ะนี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะก็จะไม่มีอะคริลิกนะครับเนี่ยอันนี้คือตัว สองพันยี่สิบห้า นะอะคริลิกที่ฝากระโปรงก็ไม่มีที่ประตูก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับแต่มีที่ด้านหลังอย่างเดียว เนาะ อ่านี้ของเดิมมากับรถตัว Sport Pack ก็จะเป็นสีดำเงามีไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับ แล้วก็มีเตือนจุดอับจุดบอด blind spot จะเป็นไฟสีส้มเนาะ เราหลังคาเป็นสีดำอยู่แล้วคันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับแล้วก็ wrap นะครับเหมือนที่ก็บอกนะ wrap ครึ่งคันนะ wrap ครึ่งคันใครจะทำเทาทั้งหมดก็ได้หรือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่อยากได้แบบตัวใหม่ไอ้ special ที่ก๊อฟบอกพี่จะ wrap แล้วเหลือแต่เสาซีไม่ wrap ก็ได้นะ ออกแบบได้ครับเงินจ่ายทีเดียวเนาะเอาในแบบที่เราชอบ นะ อ่ามือเปิดเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับระบบ smart key touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้เลยเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว นะครับบันไดดำ ครับบันไดดำช่วงล่างด้านหลังเป็นหวัดลิงก์นะครับคันนี้ wrap ฝาถังด้วยให้เป็นสีดำเงา นะครับ ด้านหลังอ่ะ มาที่ด้านหลัง ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีตัวปัดกระจกมีน้ำล้างกระจกมีไล่ฝ้ามาพร้อมนะครับ ไฟท้ายนะครับก็เป็น แอล อี ดี Signature ก็คือนี่เลยเนาะเป็น แอล อี ดี Signature นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า นะครับฝาท้ายไฟฟ้าไฟตัดหมอกหลังมีมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกด้วยนะครับนี่ตัวมีแพ็กเกจเห็นไหมระบบมันรอบคันอะนะครับแล้วคันนี้ใส่สเกิร์ตด้านหลังของ Victor นะครับ ใส่ด้านหลังของ Victor คันนี้เลือกท่อเป็น Infinity ใช่ไหมครับแล้วก็ทำสีเป็นสีดำนะครับเนี่ยตรงนี้มันก็เลือกได้ใช่ไหมเนี่ย นี่ทำเป็นดำด้านนะเราก็เลือกได้ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่เอาเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วทำดำได้ไหมได้นะครับมันจะมีให้เลือกอยู่ทรงสี่เหลี่ยมนะที่เป็นคู่สองอันกับแบบนี้ เดิมมันจะเป็นสีโครเมียมเงาๆถ้าเราต้องการสีอย่างนี้ก็แจ้งได้นะครับ ไม่ได้เก็บเงินเพิ่มนะ อะไรที่เขาไม่ได้เก็บเราไม่ได้เก็บอยู่แล้วนะครับไอ้พวกนี้ไม่ได้เก็บเงินเพิ่ม เห็นไหม อ่ะเบาะแถวที่สามเป็นแมนนวลนะครับนั่นเท่ากับว่าใช้มือพับลงไปแล้วก็ใช้เชือกดึงกลับขึ้นมานะครับเอเวอเรสต์เนี่ยแอร์หลังนะครับจะมีตัวปรับพัดลมด้านหลังต่างหากนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศพวงมาลัยไฟฟ้านะครับจอเรือนไมล์แปดนิ้วจอกลางสิบสองนิ้วเพราะเป็นตัวมีแพ็กเกจนะก็จะได้เรื่องของสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเพิ่มขึ้นมานะครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay มีนะครับใช้แบบไร้สายอยู่แล้วเนาะ โทรฉุกเฉินมีนะครับ อ่ะ รถรุ่นนี้ขับสองมีโหมดการขับขี่ทั้งหมดสี่โหมดนะครับโหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับใช้ได้ตาม สถานการณ์ Airbag เจ็ดใบ นะครับต้องบอกเลยว่าครบของครบจริงๆนะครับอ่ะก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับจะแต่งแบบนี้พี่จะเอารถรุ่นไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นสปอร์ตเอาตัวเทนมาทำก็ได้หรืออะไรยังไงก็ได้นะครับก็ชอบแบบนี้ก็ส่งรูปและคลิปมาได้นะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ